ในช่วงนี้ชาวนาพบปัญหาข้าวมีอาการผิดปกติ ลักษณะคล้ายหลอดหอม อาการดังกล่าวนี้มีสาเหตุจากอะไร และมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เราไปฟังคำแนะนำจากนักวิชาการของยูนิไลฟ์กันค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกแมลงบั่วค่ะ แมลงบั่วนะคะเป็นแมลงซึ่งมีลักษณะคล้ายตัวยุงนะคะ แมลงตัวนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นชัดในเวลากลางคืน มันจะชอบมาเล่นไฟค่ะ เมื่อมันมาเล่นไฟปริมาณมากๆ แสดงว่ามันกำลังทำลายข้าวของเราแล้ว วงชีวิตของบั่วนะคะ ตัวเต็มวัยนะคะจะวางไข่ที่ซอกใบข้าว ตัวหนอนเนี่ยจะคืบคลานนะคะ เข้าไปอยู่ในลำต้นข้าว เมื่อมันเจริญเติบโตขึ้นนะคะ มันจะสร้างหลอดขึ้นมาห่อหุ้มตัวมันเอง เมื่อเมื่อมันมีการเจริญเติบโตครบแล้วนะคะ สมบูรณ์แล้วเนี่ย มันก็จะออกจากหลอดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกมาทำลายข้าวได้อีก มันทำให้เราสังเกตเห็นว่าข้าวเราเป็นหลอดหอม จากการที่บั่วเนี่ยสร้างหลอดหุ้มตัวไว้นะคะ มันก็เลยทำให้การทำลายบั่วเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพบตัวเต็มวัยออกมาเล่นไฟ ควรจะมีการป้องกันข้าวจะดีฝ่าค่ะ แนวทางในการป้องกันกำจัดนะคะ วิธีแรกนะคะ คือทำขอบของคันนาเนี่ยให้สะอาด โดยเฉพาะกำจัดพวกหญ้าไทรหญ้าข้าวนก หญ้าตีนติดตามข้างคันนาซะ เพื่อไม่ให้เป็นที่หลบอาศัยของแมลงบั่ว อันที่สองก็คือป้องกันตั้งแต่ข้าวเริ่มงอก เนื่องจากว่าแมลงบั่วทำลายได้ทุกระยะของข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นชาวนาที่ต้องเพาะกล้าเพื่อไปปักดำ เราจะต้องป้องกันต้นกล้าก่อนไปปักดำด้วยการใช้ฟิปเปอร์นะคะ ฉีดพ่นลงไปในแปลงกล้าก่อนที่จะยกลงไปปลูกนะคะ ส่วนชาวนาที่เราใช้ในเรื่องของการหว่านน้ำตมนะคะ ทันทีที่หว่านข้าวนอกลงไปปุ๊บ ถ้าหากพื้นที่นั้นมีการระบาดของปูของแมลงบั่วจำนวนมากเนี่ย แนะนำให้ฉีดนะคะ ยาคุมเลนนะคะ พร้อมกับฟิปเปอร์ ข้อดีคือสามารถที่จะป้องกันเพลี้ยไฟและแมลงบั่วได้ในขั้นตอนเดียวกัน โดยที่ปลาไม่ตาย สำหรับเกษตรกรที่หว่านข้าวไปแล้วนะคะ แนะนำให้ป้องกันการเข้าทำลายของบั่วสองช่วงค่ะ คือช่วงข้าวแตกกอนะคะ แล้วก็ก่อนข้าวตั้งท้องนะคะ วิธีการก็คือหลังจากหว่านข้าวประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ พ่นสารป้องกันเลยค่ะ และอีกระยะหนึ่งนะคะ ในช่วงของประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ต้องป้องกันไว้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดของบั่วนะคะ สารที่เราแนะนำนะคะ เราจะเลือกอยู่สองสาร ตัวแรกก็คือฟิปเปอร์ ข้อดีของฟิปเปอร์คือจะสามารถทำลายตัวบั่วนะคะ ที่บินอยู่ในอากาศได้ และแทรกซึมเข้าไปทำลายบั่วที่อยู่ในหลอดของต้นข้าวได้ ส่วนตัวที่สองนะคะ คือตัวไอมิด้า ไอมิด้าเนี่ยจะมีคุณสมบัติคือ สามารถที่ทำลายตัวเต็มวัยได้อย่างเด็ดขาด ที่สำคัญนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพ่นสารกำจัดก็คือ ควรจะเป็นช่วงเช้าไปเลย หรือเย็นไปเลย เนื่องจากว่าบั่ว ตัวเต็มวัยจะบินออกมาหากินในเวลากลางคืน หากพ่นในช่วงเวลากลางวัน มันจะพ่นไม่โดนตัว มันจะไปหลบซ่อนอยู่ตามโคนข้าว เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะกำจัดมันน่ะ เป็นไปได้ยากนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาบั่วนะคะ ควรจะเลือกในการป้องกันนะคะ สองช่วงนะคะ ก็คือช่วงข้าวแตกกอ แล้วก็ช่วงข้าว ก่อนตั้งท้องนะคะ ส่วนระยะอื่นๆเนี่ย ถ้าบั่วเข้าทำลายนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เนื่องจากว่า มันทำลายที่หน่อ เพราะฉะนั้นถ้าข้าวเราตั้งท้องแล้วแทงรวงแล้วไม่มีผลค่ะ
วันนี้ยูนิไลฟ์ก็ได้แนะนำแนวทางดีๆในการป้องกันกำจัดแมลงบั่วกันไปแล้วนะคะ เกษตรกรสามารถนำคำแนะนำนี้ไปปรับใช้ในนาของท่านได้เลยค่ะ หากมีข้อซักถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อยูนิไลฟ์ได้ที่นี่นะคะ